แจ้งเหตุไม่ไปใช้สิทธิ์ แต่ถ้าท่านมีเหตุอันควรไม่สามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ หรือกลัวจะเสียสิทธิ์เลือกตั้ง ท่านสามารถทำได้ดังต่อไปนี้ค่ะ 1. ทำเป็นหนังสือระบุเลขบัตรประจำตัวประชาชน และที่อยู่ตามหลักฐานตามทะเบียนบ้าน ยื่นต่อนายทะเบียนอำเภอ หรือนายทะเบียนท้องถิ่น ที่ท่านมีรายชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน ทั้งยื่นได้ตนเอง หรือจัดส่งทางไปรษณีย์ลงทะเบียน 2. แจ้งผ่านทาง www.bora.dopa.go.th หรือ www.etc.go.th 3. แอปพลิเคชัน Smart Vote หัวข้อ การแจ้งเหตุจำเป็นที่ไม่อาจไปใช้สิทธิเลือกตั้ง ทางช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ โดยให้แจ้งเหตุจำเป็นภายใน 7 วันก่อนวันเลือกตั้ง หรือภายใน 7 วันนับตั้งแต่วันเลือกตั้ง ผ่านช่องทางภายใน 7 วันก่อนวันเลือกตั้ง คือระหว่างวันที่ 25-30 พฤศจิกายน 2567 และระหว่างวันที่ 2-9 ธันวาคม 2567 เพียงเท่านี้ท่านก็จะไม่เสียสิทธิ์ แต่ถ้าท่านไม่มีเหตุจำเป็นก็มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันเยอะๆนะคะ
เลือกตั้งท้องถิ่น ร่วมกันใช้สิทธิ์อย่างสุจริตโปร่งใส